โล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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ โอเค เสียงมันอาจจะเปลี่ยนไป ลองไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะเว้ย ไม่จะแตกต่างจากเสียงตอนนี้มันอย่างมากเลย ก็ อย่างที่ชื่อคลิปได้บอกไว้ หายไปนานนาน เฮ้ย กูรู้มานานมานาน โอเค กูรู้ มานานมากๆไอ้เหี้ยจะเป็นแบบเดือนใกล้สองเดือนอยู่แล้ว ก็ โอเค ใจเย็น ใจเย็นๆ เอาวางส้อมลงก่อน วางเหี้ยอะไรลงก่อน โอเค ฟัง สาเหตุที่มันแบบว่าหายไปเป็นเดือนก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะเว้ย มันเป็นผลมาจาก สงกรานต์ ความอยากเล่นนี่แหละ ไอ้เหี้ยก็ไปเล่นสงกรานต์มาแบบสามปีแล้วใช่ป่ะ อยากไปเล่นบ้าง ไอ้เหี้ย ไปปุ๊บ โอ้โห สนุกสนานกลับมาได้เลย ได้โควิด อ้ออ้อกูอยากจะร้องไห้เลยอ่ะ คือมึงต้องเข้าใจนะว่า ใครมันจะไปรู้ว่า แต่ว่าช่วงนั้นอะโควิด มันในแถบในแถบบ้านกูเนี่ยมันคือแบบไม่ค่อยเจอแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นคนเขาใส่แมสใส่เหี้ยอะไรกันแล้วนะ กูอะเป็นแบบว่าเป็นพวกที่แบบว่ารอดทุกซีซั่นอะ ก็คิดว่าแบบเออเดี๋ยวครั้งเนี้ยยังไงกูก็รอด ไปปุ๊บกลับมาเป็นไงสองขีด โอ้โห
Don't get me dirty.
สองขีด ก็เลยต้องนั่งพักตัวยาวๆไปสองสัปดาห์จนกว่าจะเหลือขีดเดียว แล้วปัญหาคือขีดเดียวปุ๊บไม่ได้หายเลยนะเว้ยยังมีอาการไออยู่ ซึ่งตอนเป็นโควิดไอโคตรบ่อยเสียงมันจะแบบ แหบแบบ บางทีก็แบบ <laughs> อยู่อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงแม่งแบบโคตรแหบเลย ก็เลยได้ไปหาหมอมาไปตรวจอะไรต่างๆนานานั่นแหละ ก็ได้ยามากินก็เลยต้องพักตัวไปอีก ก็นั่นแหละเวลาที่หายไปทั้งหมดอ่ะ คือพักตัวทั้งหมดเลยเว้ย เอาจริงก็เล่นเกมนะ แต่ ไอ้เหี้ยเสียงมัน อะไรยังไงก็ไม่รู้อะแล้วแบบอารมณ์ตอนนั้นคือแบบมันเหนื่อยมันเหนื่อยล้าก็จะก็บอกว่าเหี้ยเอ้ยจะเป็นอารมณ์อัดปะวะจะอะไรอย่างงี้ เพราะส่วนใหญ่อะ เวลาอาจจะ อยากแบบว่าปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหมดอะไอ้เหี้ยแต่เวลา ถ้าเกิดกูปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหมดอะรับประกันได้เลยว่าเสียงกูหายแน่ๆเพราะกูจะกรี๊ด ไม่ใช่กรี๊ดนะเสียงกูจะดัง ก็เลยต้องพักจนกว่าเสียงมันจะดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เลยแบบเออมาอัดคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเวลาแบบว่า หนึ่งเดือนกับจะสองเดือนที่หายไปอะนะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็ช่างจะเริ่มกลับมาอัพคลิปใหม่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดใคร อยากเห็นคลิปใหม่ๆแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยไว้เจอกันใหม่ ในเกมต่อไป ไม่รู้จะเป็นเกมอะไรนะ แต่ก็ ไว้เจอกันครับผม Adios ครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว อ่า โควิด อ่า